ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ SME Champion ดำเนินรายการโดย ดร.อุดมธิปก ไพรเกษตร และปิยพงษ์เคนทวาย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ SME ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ SME Champion ครับทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีเริ่มต้นสัปดาห์ในวันอังคารนะครับบ่าย 2 โมงจนถึงบ่าย 2 โมงครึ่งกับผมปิยพงษ์ เกนวายทำหน้าที่ดำเนินรายการในช่วงเวลานี้นะครับ SME Champion ผลิตโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับบริษัท Digital Business Consult จำกัดและสมาพันธ์ SME ไทยคุณชยพลหลังเพชรทำหน้าที่ควบคุมเสียงให้กับเราด้วยนะครับเริ่มต้นกันในช่วงแรกไปอัปเดตข่าวสารการในวันนี้จากอาจารย์ดร.อุดมธิปก ไพรเกษตรกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัดและเลขาธิการสมาพันธ์ SME ไทยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณปิยพงศ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมสัปดาห์นี้มีประเด็น อะไรร้อนไปกว่าการประกาศควบรวมไหมอาจารย์
<laughs> จ
<laughs>
ริงแล้วเนี่ยต้องเรียนคุณปิยพงศ์ว่า
ครับ
เราพูดเรื่องการควบรวม ในรายการเราเนี่ยก็หลายรอบนะ
ใช่จริงๆผมตั้งประเด็นไว้แบบเอ๊ะจริงๆในเคสคือก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องของกลุ่มธนาคาร
แต่ส่วนใหญ่
ไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็พอในนี้ผมเอ๊ะจริงๆลักษณะมีความคล้ายกันและความแตกต่างกันไหมอาจารย์
ครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ย การควบรวมรอบนี้เนี่ย แตกต่างจากเคสธนาคาร ทหารไทยนะครับ กับ
ธนชาต
ทางธนาคารธนชาติ
ครับ
ครับ ธนาคารธนชาติกับธนาคารทหารไทยเนี่ย เป็นการควบรวมกัน โดยที่ ผู้ถือหุ้นเดิมฝ่ายหนึ่ง นะครับออกจาก ตลาดไปเลย
อืม
เดิมทีเนี่ยมีผู้ถือหุ้นเป็นแคนาดาในธนชาติ
ครับ
ผู้ถือหุ้นแคนาดาในธนชาติเนี่ยออกจากตลาดไปเลยครับ
อืม
ก็คือว่า ขายหุ้นให้ทางกลุ่มทหารไทย แล้วก็ทางทหารไทยก็เข้าไปซื้อทรัพย์สิน นะครับ ในธนาคารธนชาติ นะครับ บางส่วนไม่ทั้งหมด นะครับแล้วก็โอนมา ครับแล้วก็ อันนี้คือเคสทีนี้เคสนี้เนี่ย มันเป็นการจัดตั้งบริษัทใหม่
อืม
แล้วก็ เอาบริษัทใหม่เนี่ยมาซื้อหุ้น2บริษัท ทีนี้อันนั้นเป็นเชิงเทคนิคแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างธนาคาร ธนชาตทหารไทยกับดีแทคกับทรูเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือว่าในธุรกิจธนาคารเนี่ยมีคนแข่งขันกันเยอะ
อืม
นะฮะมีประมาณ
ครับ
กว่ารายนิดๆใช่
10กว่าราย
เพราะฉะนั้นการหายไปหนึ่งรายเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบอะไร
อืมใช่ครับครับ
ใช่ไหมคุณปิยพงศ์
ครับ
แต่ว่าพอเป็นธุรกิจ ในส่วนของ
การสื่อสาร
โอเปอเรเตอร์มือถือเนี่ย
ครับ
มันไปคนละแบบ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเรามีในตลาดเนี่ยเรามีคนถือสัมปทานคลื่นเนี่ย4รายหลักๆนะครับมี AIS True DTAC แล้วก็บริษัท NT รู้จักบริษัท NT ไหม
อ่า
บริษัท NT เนี่ย
ของ CAT กับ TOT ที่ก็มาจับรวมควบรวมกันนี่ <laughs>
คือบริษัท เป็นบริษัท telecom บริษัทแรกที่ควบรวมกัน
เมื่อ ครับ
นะครับเกิดจากการควบรวมกันระหว่าง TOT กับ CAT นะฮะคือองค์การโทรศัพท์เดิม
ครับ
กับการสื่อสารแห่งประเทศไทยเดิมเนี่ยมาควบรวมกันกลายเป็นบริษัท โทรคมนาคมแห่งชาติหรือ National Telecom นะครับ ก็ NT แต่ NT มันเล็กมากไงคุณเปียพงศ์
คือลักษณะก็ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดก็คือเกิดแต่ว่าลักษณะคือภาพเองด้วยปัจจัยของเขาเองก็ไม่ได้มีผลทางด้านของการตลาด เหมือนมากนักใช่ไหมอาจารย์ในตอนนั้นเองและส่วนหนึ่งเป็นของรัฐด้วยไหมฮะอาจารย์ก็เลยมองว่าโอเคแหละ ก็เป็นการ
ไม่มีประเด็นอะไรที่คนซีเรียส
อา ครับ
นะยกเว้นพนักงานรัฐวิสาหกิจตอนนั้นที่ซีเรียสหน่อย
อาใช่ใช่ครับครับ
นะครับ แต่หลักๆเราก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรแต่ว่าพอ
อืม
True กับ DTAC เนี่ย มันทำให้การแข่งขันในตลาดมันเปลี่ยนเลยเนาะ
อาใช่ครับ
สามคนแข่งกันกับสองคนแข่งกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันไง
ครับ
แต่สามคนแข่งกันเนี่ยมันจะมีคนหนึ่งเนี่ย ที่จะกระตุ้นให้คนอื่นเนี่ยต้องลงมาสู้ด้วยอ่ะเพื่อไปยิ่งแย่ง market share ของคนอื่นอ่ะ
ครับ
แต่พอเหลือสองคนเนี่ยมันไซส์พอๆกันมันก็จะไม่แย่งกันแล้วไง คุณปิยพงศ์
อืม ครับ
ประเด็นทีนี้ต้องเรียนนี้ จริงๆแล้วเนี่ยจากตั้งแต่ช่วงโควิดมา มันก็จะมีการควบรวมกิจการเนี่ย นะครับ อยู่เยอะมากเลย นะครับคุณปิยพงศ์เพราะว่าการควบรวมปัจจุบันเนี่ยมัน มีหลายโมเดลนะฮะมันมีทั้งแบบเอา ง่ายๆ อย่างล่าสุดเนี่ย ก่อนเคสนี้เนี่ย คุณปิยพงศ์รู้ไหมว่าวันนี้เนี่ย แมคโครกับโลตัสเนี่ยควบรวมกันแล้ว
อืม
นะ เราได้แต่ได้ยินข่าวว่า CP ซื้อ โลตัสถูกไหมคุณเปียพงศ์
อืมๆครับครับ
นะแล้ว CP ซื้อโลตัสเนี่ยโดย
ครับ
CP ถือหุ้นคนละครึ่ง กับ CPO ไปซื้อโลตัส
ครับ ครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ย CP กับ CPO เนี่ย นะครับขายหุ้นทั้งหมดในโลตัส ให้กับแมคโคร
อืม
ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ย CPO กับ CP เนี่ย CP ก็ถือหุ้นในแมคโครอยู่แล้ว ก็คือ ขายเขาพูดยังไงพูดอย่างนี้ คือ CP เนี่ยเป็นแม่เนาะคุณเปียพงศ์
ครับ
แล้วก็มีลูกเนี่ย คือCPO คือเซเว่น
ครับ
มีโลตัส มีแมคโครมีลูก วันนี้จัดทัพใหม่ CP เป็นแม่นะครับแล้วก็ลูกเนี่ยคือ CPO นะครับ หลานเนี่ย จะกลายเป็นแมคโคร
อืม
แล้วก็เหลนเนี่ยกลายเป็นโลตัส
อืม
นะอันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องการควบรวมแบบหนึ่งที่เราเห็น นะคุณเปียพงศ์ เพราะนั้นการควบรวมวันนี้ ในยุคที่ ทุนเนี่ย กำหนด การแข่งขัน นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเอาอย่างดีแทคก็ต้องยอมรับนะคุณเปียพงศ์ว่า ในเอเชียเนี่ย ดีแทคเนี่ย แทบจะไม่มีธุรกิจ เราไม่เรียกดีแทคเราเรียกเทเลนอร์ผู้ถือหุ้นใหญ่ของดีแทคอะ
อืม ครับ
แทบจะถอนตัวธุรกิจใน Southeast Asia ไปหมดแล้วไงคุณเปียพงศ์
อืมๆครับครับ
แล้วพอเขาถอนตัวหมดแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่มีความจำเป็นไงคุณเปียพงศ์ ที่จะเหลือไทยอยู่มันโหมันบริหารยากนะคุณเปียพงศ์
เขาประมาณ3-4 ปีที่แล้วนี่เขาพยายามปรับตัวกันเยอะเลยนะอาจารย์น่าจะหนักอยู่พอสมควรในการที่จะปรับตัวเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของการตลาดพอสมควรในช่วงของ3-4 ปีที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ ผมมองว่าอันนี้ก็เป็นเกมมันธรรมดาฮะคุณเปียพงศ์
ครับครับ
บริษัทใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ตอนที่โลตัส ถอนตัวจากประเทศไทย
อาครับครับ
ถอนตัวจากประเทศ เขาไม่ได้ถอนตัวจากประเทศไทยประเทศเดียวเขาก็ถอนตัวจากเกาหลี
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะว่า ใน ทุกคนต้องมองว่าอะไรคือธุรกิจ
ครับครับสัญญาณอาจารย์น่าจะหายไปเบาลงครับอาจารย์ โอเค เอาละเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะในสัปดาห์นี้ในวันนี้นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะวิเคราะห์ในประเด็นนี้กันต่อเรื่องของการประเด็นร้อนการควบรวมกิจการ True d t a c ต้องบอกว่าโอ้โหทุกสื่อเองเนี่ยหยิบประเด็นนี้มาคุยกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรกับคุณอาจารย์ดร.อุดมพิภพไพเกษตรกันก่อนนะฮะเพราะว่าสัญญาณน่าจะหลุดกันไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อว่าประเด็นนี้จะมีประเด็นมองทิศทางอย่างไรกันบ้างรวมไปถึงทิศทางอื่นๆที่จะฝากถึงผู้ประกอบการในช่วงนี้และก็กระแสข่าวต่างๆนะฮะที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะช่วงหน้ากลับมาเจอกันกับการพูดคุยกันในเรื่องของคำแนะนำจากโค้ชเดี่ยวฮะ
SME Champion สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ SME ไทย